ไม่ไหมแก้มอายไม่ไหม นั่งแลเห็นไก่นั่งสอบพระไทย บ่แล้วนะ โอละน้อ นวลเอ้ย อาว่านี่สวัสดีพี่น้องเธอเขาลบทั้งหลักผู้มีศีลธรรมดีเกียรติสูงลุงป่าฉันขอวันท่านหนอมบาหาดก่อนยกยืนยกมือขึ้นใจเก่าสิขอไหว้ต่อไปผู้อยู่ไกลอยู่ไกลญาติมิตรหรือสหายจะเพศหญิงหรือชายไฟตรงกันขามจังว่าหลายเลื่อนหล่นคนมาแน่นอังมันเดิมพี่มาฟังน้องแหลมพี่มาลำให้สู่ฟังเพิ่นละกะนั่งเรียบร้อยนั่งเรียบร้อยเป็นระเบียบทางดีเป็นศักดิ์ศรีของคนทั่วไปเทิงคายฉันขอไหว้สามที่สามเหล่าฉันขอไหว้สามที่สามเหล่าทั้งผู้นมผู้เฒ่าสาวหน่อยนุ่มกะน้องทั้งผู้นมผู้เฒ่าสาวหน่อยนุ่มในขอให้ละเกียรติไว้อย่าเฝ้าทรงเสียงหลายเครื่องกระจายในงานก็บ่ปั่นเสียงเจ้าเบาเบาไหวเสียงไม้มันสิอ่อนอย่าพากันเรียบร้อนเดี๋ยวใดเบิ่งลำมานำกันเมื่อนี้มันเมื่อนี้ทั้งคู่ชายหญิงต้องได้ฟังจริงๆบอนโดนนานสาคิดเบิ่งสัตว์ถ้าเจ้าผู้มีใจใส่ซองเพิ่นเป็นผู้ก่อสร้างตกลงจ้างทุกประการบอกเราไปทุกบ้านคณะญาติวงวานให้มาท่านนำกันเพราะโมโตตั้งมีหมอลำฟังความทั้งสองเขินแมนสามนั่นคือหมอแคนมีติดกันแต่เขาประสงค์เว้าใส่กันหมอแคนนั่นคือเครื่องดนตรีมันต้องมีมาครบจังลำไปได้หมอแคนคือมาหมอนละไปคนขี่เอาเด้อแม่เอาสติแลนเจ้าไปคือมาปล่อยมือทุกมื้อนี้ทุกมื้อนี้ความคิดคนสูงจังว่าหมอลำไหลโศกใจด่างกองมีลำก่อนลำเรื่องฟังกันบ่เว้นวางไหลเดิมพอไหลเข้ามาตกมือลำลองลองยาวเข้าแบบนั้นแล้วก็เข้าแบบนี้เขาทรงทางกระจายสถานีมันหลายข่าวข่าวสาวเรื่องฟังเสียงเพลงเขาลองกายยาลำต่อนี่หลับพอมันตกกว้างกาขาวหูฟังลำคำเย็นเว้นมือหมอลำดีลำลือราคาพันหรือลอยมาลำเสาคำได้ยินแต่เสียงลำจากผู้ดีขี่ลายฟังแล้วมวนหู เรื่องเวียงจันทน์ลานสร้างประวัติเดิมหมู่บ่ขั้นในเจ้าลำต่อเจ้ากะลำบอนใดเทิงเสียให้พวงหัวจากไปถั่วไปเว้าไปเอามาว่าแนวลำให้กันค้าสอบวังหันวางในสมัยนี้แกงก่อนแต่สมัยก่อนพุ่นแก้โจทย์บทอัดลำในสนในมุนมุนป่านหมายำมีทั้งลำทั้งโดนลำโดนเพื่อกะลายลำไปหลายมีแต่โดนหน่อยต่อยบักเสียงหน่อยแห่งคุยฉันเลี้ยนแตกอุ้ยปุยประวัติเก่าเวียงจันทน์มันยังมีนิทานสืบมาเฮาลูกคอยฟังดูเด้อเจ้าประวัติเต้าเก่าเงินเรื่องลานสร้างแห่งเพียนเลี้ยนในสุขีประวัติการเรื่องนี้มีออกในคัมภีร์ มีในลำโพไซแต่สมัยล้านช้างในครั้งนั้นยังมีนางรุ่นหลาสาวพญางามยิงเจ้าจงเขานองเงาเป็นเจ้านางเมืองก็เวียงจันทน์จะเกิดเรื่องพอสร้างใหญ่มันลบมันลงมากินคนปนวีเมืองบานมันลงมากินเขาในนาบ่ได้เกี่ยวมีแต่สร้างโมลานกวนบ้านอยู่บ่เศร้ามีแต่โตเท่าเท่าง่าทอโคกตานห้องขึ้นที่เดียวมีดมีดปืนเป็นน้ำย่ำแรงแล้วประตูเมืองอัดนี้มีแต่สร้างโมลานบ้านกาเก่งหานผู้มาปราบสร้างลานคือเสียงสีโคดพัดต่ำบองดันแต่บักเสียงหน่อยเกิดมาในครั้งนั้นยังมียอดจอฟ้าแม่มอมกาลีมีม่านเต็มด้วนเดือนพ่อเก่าปัญญาจับนางเข่าเผาไฟจุดยิบมีประสงค์แห่นาค่อยทาสสการพ่อแต่ไฟล่ำใหม่กุศลาร่างยาวล่ะผู้ทองแตกโป่งคนโป่งลูสเด่นเป็นเด็กหน่อยเจ้าหัวโคอุ่มแลนผู้ใดขอกับว่าให้เอาไปเลี้ยงอยู่กะดีหลายปีเขาเจริญไม่เลยบวชซื้อว่าเน้นแปลกหน่อยงามย่อยดังเขียนก็นั้นแล้วก็สิเลื่อนยศในเป็นเน้นสีโคดเพิ่นมาไปเรื่อยมายุรงกวงพอสนามให้เน้นแปลกเกขอนามไว้แต่ใส่ผ้าเพ่นเดี๋ยวไปเห็นกกงิ้วลำดำป่านทานป่านทานเอาเห็ดไม้คอนดำค้นเขาเราดำเจ้าหัวคู่ดาซ้ำให้บักแปลกมันกินเน้นได้ยินคู่บากะเล่ากินเหมิดหมอพอกินแล้วเห็นทงเป็นทงเดี๋ยวเบื้องสร้างโตหน่อยเท่ากระป๋อมพอดีแล้วเจ้าหัวคู่เขาปาเน้นแปลกเมียนนอเขาเอาไว้งาย่างทั้งหอเขาของกินบางแก้วกองงาย่างงาอมเอาไว้งาเนินคนจังผ้าการเอินพัตตะบองสีโคดโทษโทษกองตีของเป้าเน้นซาไปเมื่อเขตแค้นสีโคดค้นขามหามผู้เขาคนเดียวทิมลงในน้ำคนขามงอหอเหินเดินเจียงเจ้าคนหรือซาเป่งเน้นหน่อยผู้เดียว อยู่ต่อมายังไม่สั่งโมลานมาเหยียบยำเวียงจันทน์มันลงมากินคนปนวีเมืองบานส่วนวันนั่งขั้นหลาดสาวพญาใจสั้นเจ้าจองขาวเวียงจันทน์จังได้ออกประกาศว่าถ้าไผข่าสั่งได้สิย่อมให้นางเมืองพร้อมทั้งน้อยกำเกียงลาอ่อนใสสมอนเป็นมเหสีซ้อนนางนครเปลี่ยนเจ้าข้าวนี่ลือถึงเท่าพัดตะบองไปด้านเน้นสิโคดวายานหานสู่ผู้เดียวอยู่ต่อมาเจ้าจองขาวจังให้คนเที่ยวไปเอาตั้งยาคู่บ่ให้กลัวสิเบาบ่จริงย่านตัวเน้นมาขาดตัวมาแหล่งเป่าทั้งยาคู่จังเว้าสัญญามันต่อกันสาธุเด้อขันแม่นนั้นเป็นคือเบาขอให้เวียงจันทน์คำคุณดีอย่ามีลาขันว่าจ๋าโลบเปียวให้เวียงเสาเกามองพูดสำเร็จถูกต้องเลยล่าเพศสามเณรเป็นเชียงสีดงเดินเมืองกวงและกระป๋องคนหนุ่มสมกันแน่นอังหยังกันแน่นโจโกมาห่มเบิงเสียงเสียงสร้างห้องกองขึ้นเวียงจันทน์คนหลายพันเบิงเสียงต่างกระดังส่วนหวานนั่งเลยเบาไอเสียงเอ้ยซอยแน่โอ้นางละน้อยมาให้ใส่เสียงเรื่องเสกขาสร้างนั้นให้หาเล็กมันได้สิบเกียนเป็นขนาดรอต่ำบ่องเพชรเงาเงาได้แปดฟ้าฉันละสิเอาไปขาพายสารสั่งไง เจ้าจองเขาเหตุในใจเจ้าบ่ชินฤดูการล่วงสิ้นตกหอดเดือนสิบสองสั่งมันน้องน้องถดตัวตะพีร่างกองให้สารน้องปัตตภีไหววันเจ้าเวียงจันทน์เขาสนในทำหรือผู้สั่งไงสู่หลูลังลงของควันต่ำบ่องเสียงสีฟาดเธอเดียวตายลอยห้อยของสู่ควันเดียวบ่ได้เกี่ยวตะบ่องเกี่ยวฟาดสร้างเครื่องลานเราตายให้สารสร้างลงของไหลลองแม่น้ำของเน่าตึงเหม็นเอาจังหวะคุง <laughs>
ตอนหนึ่ง
ต่อไป